สวัสดีครับ ผมยะนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม i-motor นะครับ สาขาตลาดสี่มุมเมือง นะฮะผมพามาชมรถ i-motor นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเรานำรถมาลงที่สาขาสี่มุมเมืองนะครับ ก็มีด้วยกันสี่สีนะฮะก็มีสีขาว สีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีดำทางด้านท้ายนะครับ อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า i-motor เนี่ยเป็น แบรนด์ Made in Thailand นะครับ มาตรฐานมอกถามว่าจุดเด่นของ i-motor คืออะไร ก็คือชิ้นส่วนส่วนใหญ่นะครับ ก็ผลิตในประเทศไทยนะครับ มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผลิตในประเทศแล้วก็จะมีบางส่วนที่นำเข้า เพราะฉะนั้นเนี่ยโครงสร้างของรถนะครับ หรือแม้กระทั่ง อะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยนะครับ เทียบเท่ากับรถมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไป นะฮะ ก็เป็นจุดเด่นจุดหนึ่งนะครับของแบรนด์ i-motor นะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยได้มีโอกาสได้ทดลองขับขี่แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเออ ค่อนข้างดีครับมั่นใจเลย นะฮะก็สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับที่จะเข้ามาดูรถตัว Vapor นะครับ ก็สามารถมาที่สาขาสี่มุมเมืองรังสิตได้นะครับ ง่ายๆนะครับ การเดินทางก็ถ้ามาจากทางทางฝั่ง ดอนเมืองนะครับ ก็วิ่งอ้อมสะพาน นะครับอ้อมซ้ายสุดเลยนะครับ ก็ไม่ขึ้นสะพานนะครับ ก็คือจะอ้อมสะพานที่จะไปสะพานใหม่นะฮะออกมาก็จะเจอร้านเรานะครับ แล้วก็สามารถที่จะจอดบริเวณหน้าร้านได้เลยนะครับ หรือถ้าลูกค้าเนี่ยที่เดินทางมาจากทางด้านสะพานใหม่ลำลูกกาพหลโยธินนะครับ ก็คือขึ้นสะพานเพื่อมาบรรจบลงวิภาวดีนะครับ เมื่อลงจากสะพานแล้วเนี่ย ที่ที่ตีนสะพานนะครับ ก็ให้ทำการ หักซ้ายเข้ามาในพหลพหลโยธิน เจ็ดสิบห้า ได้นะครับ สามารถเข้าไปจอดในซอยได้นะครับ หรือถ้าหักเข้ามาจอดหน้าร้านได้ก็หักเข้ามานะครับ แต่ก็ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถทางด้านฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็จะมีรถออกมาอยู่ตลอดเวลานะครับ อย่างตัว Vapor นะครับ ก็ตัว Vapor เนี่ยเป็นรถ นะครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้ามอเตอร์ขนาด สามพัน วัตต์นะครับ ผมเองก็ ได้ทดลองขับขี่แล้วก็ ผมว่าคุณภาพเป็นที่น่าพอใจมากนะฮะก็เราจะมีสี่สีนะครับที่เรามาโชว์อยู่นะครับ ก็มีสีขาว สีส้ม สีเหลืองแล้วก็สีดำ นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูรถได้นะฮะที่ที่นี่นะฮะส่วนราคาเริ่มต้นของ Vapor นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เราเปิดจองคือรุ่น Thunder นะครับ Thunder เนี่ยก็จะต้องรออีกประมาณเดือนกว่านะครับ ก็ราคาเปิดตัวอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงตามเบอร์ด้านล่างนี้นะครับ วันนี้ก็ครับ สวัสดีครับ